สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้าง Dashboard บน Looker Studio นะครับผม Looker Studio นะครับเป็นหนึ่งเว็บไซต์ที่สามารถสร้างรายงานหรือ Dashboard ที่สามารถนำเสนอข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม อันดับแรกเราเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท looker studio ดอท google ดอท คอม นะครับผม หน้าตาหน้าแรกก็จะมีแบบนี้ครับผม อันดับแรกครับ ด้านบนมุมซ้ายนะครับ จะเป็นปุ่มสร้างรายงานนำเข้าแหล่งข้อมูลนะครับผม หรือเราจะสามารถเลือกเทมเพลตได้ที่หัวข้อนี้ครับ จะมีเทมเพลตให้เลือกหลากหลายนะครับผม เป็นแม่แบบที่เป็นของ Google Analytics นะครับผม หรือจะเป็นรูปแบบของ Search Console นะครับ Google Ads นะครับ หรือว่า YouTube Analytics ที่เอาไว้นำเสนอข้อมูลหลังบ้านของ YouTube นะครับผม ในบทเรียนนี้ครับ เราจะมาเริ่มต้นสร้าง Dashboard ที่ว่างเปล่านะครับของ Looker Studio นะครับผม อันดับแรกที่เราจะสร้าง Dashboard ได้เราต้องมีการเตรียมข้อมูลนะครับผม ข้อมูลที่จะนำเข้ามาต้องเป็นข้อมูลที่มีการเตรียมข้อมูลแล้วหรือ Data Cleansing นะครับผม เพื่อทำให้ข้อมูลสมบูรณ์แบบในการนำเสนอนะครับผม โดยที่เราสามารถนำเข้าข้อมูลได้จากหลายแหล่งข้อมูลเลยครับผม ยกตัวอย่างเช่นที่ผมใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็น Google Sheet นะครับผม หรือมีไฟล์ที่เป็น ซี เอส วี นะครับ ก็สามารถอัปโหลดได้ตรงนี้นะครับผม หรือถ้าใครต้องการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลก็จะมีให้เชื่อมหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MySQL นะครับผม ก็จะมีให้เลือกเช่นกันนะครับผม ในบทเรียนนี้เราจะมาดูกันที่ Google Sheet นะครับผม ซึ่ง Google Sheet ที่ผมเตรียมไว้ ผมได้ทำการคลีนข้อมูลไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการคลีนข้อมูลแล้วข้อมูลจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม อันดับแรกให้เราไปที่ Google Sheet ครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับผม นี่นะครับผม เป็นข้อมูลของประชากรไทยนะครับผม ซึ่งเป็นจำนวนเต็มทั้งหมดนะครับผม เพราะข้อมูลของเราจะไม่มีทศนิยมนะครับผม จะเป็นจำนวนคน ข้อมูลหน้าตาข้อมูลของเราจะเป็นประมาณนี้นะครับผม จะประกอบไปด้วยข้อมูลจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับผม มีชื่อจังหวัดแบบสั้นนะครับ ที่ไม่มีจังหวัดนำหน้า แล้วก็ชื่อจังหวัดเป็นภาษาอังกฤษบอกภาคนะครับผม ประชากรเพศชายนะครับ เพศหญิง แล้วก็ประชากรรวมครับ โดยข้อมูลของผมก็จะมีประมาณนี้ครับผม ซึ่งที่ผมเตรียมไว้นะครับผม เอาละครับ ต่อไปเราจะมาทำการเชื่อมข้อมูล จาก Spreadsheet นี้นะครับผม ไปยัง Looker Studio ว่าทำยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมขอกลับไปที่หน้าแรกนะครับผม อันดับแรกให้เราไปคลิกที่ตรงนี้นะครับผม สร้างนะครับ รายงาน หรือเราสามารถคลิกที่รายงานว่างเปล่าตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผม คลิกเข้าไป เขาก็จะถามแหล่งข้อมูลที่เราต้องการนำเข้านะครับผม ในที่นี้ผมเตรียม Google Sheet ไว้ผมก็เลือก Google Sheet นะครับ ไปที่ข้อมูลของประชากรไทยนะครับ ตัวเลือกนี้ผมจะเซตเป็นค่า default หรือค่าเริ่มต้นของโปรแกรมที่ตั้งไว้ให้เลยนะครับผม ผมคลิกไปที่ปุ่มเพิ่มครับ การโหลดข้อมูลขึ้นอยู่กับขนาดข้อมูลที่เราใช้นะครับผม พอเขาประมวลผลเสร็จแล้วเขาก็จะถามเราว่าเราต้องการเพิ่มข้อมูลของเราลงในรายงานนี้ใช่ไหม เราคลิกไปที่เพิ่มในรายงานนะครับ ปุ่มสีฟ้านะครับ ข้อมูลของเรานะครับก็จะปรากฏมาที่ข้อมูลตรงนี้ครับผมที่เป็น Spreadsheet นะครับผม แล้วก็จะสร้างตารางขึ้นมาหนึ่งตารางนะครับ เพื่อเป็นการโชว์ข้อมูลนะครับ ในส่วนนี้ Record Count นะครับ ยังไม่ไม่มีการนับนะครับผม จะเป็นจำนวนที่ไม่ถูกต้องนะครับ ในที่นี้ผมจะกดปิดข้อมูลส่วนนี้ไปครับ และผมจะเลือกเป็นข้อมูลประชากรรวม ดึงมาใส่ระบบวัดข้อมูลหรือ Metric นะครับ ระบบ Metric นี้จะเป็นระบบที่ใช้แสดงผลจำนวนรวมนะครับ หรือจำนวนนับนะครับผม ส่วนมิติข้อมูลนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ข้อมูลว่าเราต้องการให้แสดงข้อมูลเป็นอะไรนะครับผม ซึ่งมิติข้อมูลผมอยากทราบว่าประชากรเพศชายแล้วกัน เราก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน แต่ละจังหวัดก็จะแสดงออกมาได้เลยนะครับผม ซึ่งเราสามารถเพิ่มอีกได้นะครับว่าเราต้องการทราบว่าจังหวัดไหนมีประชากรเพศชายเท่าไหร่นะครับผมตารางก็จะแสดงผลออกมาให้เราได้ชมกันครับ เราสามารถปรับแต่งพื้นที่ในการแสดงผลข้อมูลได้ได้ตามอิสระนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะมาเพิ่มแผนภูมินะครับผม โดยแผนภูมิจะมีให้เลือกหลากหลายประเภทมากเลยนะครับผมใน Looker Studio ในอันดับแรกผมจะเลือกเป็นการ์ดที่ไว้แสดงผลประชากรชายนะครับผมว่ามีกี่คนนะครับผม การ์ดจะอยู่ตรงตารางสรุปสถิตินะครับผม นี่นะครับมีสองอันนะครับผม อันแรกจะแสดงจำนวนเต็มนะครับ อันที่สองจะเป็นตัวเลข อันที่สองจะเป็นตัวเลขแบบย่อนะครับผม มีจุดทศนิยมแล้วก็เป็น K นะครับ ผมจะเลือกเป็นการ์ดแบบจำนวนเต็มนะครับ เพื่อให้เห็นข้อมูลได้ชัดนะครับผม เมื่อเราสร้างการ์ดขึ้นมาแล้ว ระบบวัดข้อมูลนะครับ ก็จะใส่ข้อมูลให้เรานะครับ ในที่นี้ผมอยากทราบจำนวนของประชากรชายนะครับว่ามีกี่คน ผมก็นำข้อมูล field ของประชากรชายนะครับ drag ลากมาใส่ตรงระบบวัดข้อมูลนะครับ Dashboard ของเราก็จะแสดงผลประชากรชายขึ้นมานะครับผม เราสามารถปรับแต่งสีนะครับของการ์ดนี้ได้นะครับผม โดยไปที่รูปแบบครับผม จากนั้นนะครับผมก็จะมีให้ปรับหลากหลายไม่ว่าจะเป็นขนาดของข้อความนะครับผม สีของข้อความแล้วก็ฟอนต์ที่ใช้นะครับผม การจัดเรียงหน้านะครับผม ในที่นี้เราจะเลือกเป็นตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับผม ทุกท่านลองปรับตามถนัดได้นะครับผม หรือเราจะจัดเรียงยังไงให้ข้อมูลอยู่ยังไงนะครับผม สีการ์ดนะครับ ผมจะเลือกเป็นให้มันตัดกับสีน้ำเงิน ผมจะเลือกเป็นสีเหลือง ขอเหลืองอ่อนนะครับผม อ่ะนี่นะครับการ์ดเราก็จะถูกปรับแต่งขึ้นมาให้เห็นได้ชัดแล้วนะครับผม